ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พีรศักดิ์ฉายประสาทคณบดีคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวร และหัวหน้าโครงการการจัดการความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตองุ่นไซมัสแคทเชิงพาณิชย์ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สาธิตและถ่ายทอดการปลูกองุ่นไซมัสแคทระหว่างการอบรมการปลูกและการดูแลรักษาองุ่นไซมัสแคทพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ณไร่ฟาร์มอดุลตำบลวงค้องอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก โดยองค์ความรู้เกี่ยวกับองุ่นไซมัสแคทได้ครอบคลุมงานวิจัย ด้านการผลิตตั้งแต่การเตรียมพื้นที่ปลูก การขยายพันธุ์ การปลูกและการดูแลทั้งกระบวนการ งานวิจัยการเข้าทำลายและป้องกันกำจัดโรคต่างๆ รวมถึงการจัดการผลผลิตหลังเก็บเกี่ยว และการรวมกลุ่มเกษตรกรเพื่อทำการตลาด และจัดการปรับปรุงคุณภาพเพื่อเพิ่มศักยภาพในตลาดส่งออก
โครงการจัดการความรู้องุ่นชัยมัสแคทเชิงพาณิชย์ได้รับงบประมาณจากวช.สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ความรู้ให้กับเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรรายใหม่นะครับที่จะทำให้รู้จักวิธีการปลูกการดูแลรักษาการเก็บเกี่ยวแล้วก็การตลาดขององุ่นชัยมัสแคทซึ่งเป็นองุ่นที่มีราคาสูงนะครับในปัจจุบันเนี่ยช่อหนึ่งประมาณ 1,000 บาทนะครับต่อ1ช่อหรือประมาณ1กิโลกรัมนะครับแล้วก็เป็นความต้องการของตลาดค่อนข้างมากโดยเฉพาะตลาดที่เป็นตลาดชั้นนำของประเทศนะครับโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้านะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในห้างตามเมืองใหญ่ต่างๆนะครับอย่างจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยก็มีขายนะครับองุ่นชัยมัสแคทช่อประมาณตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปครับผม
สำหรับการถ่ายทอดเทคนิคการปลูกองุ่นไซมัสแคทในครั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พีรศักดิ์และคณะนักวิจัยได้จัดอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้ที่สนใจภายใต้โครงการการจัดการความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตองุ่นไซมัสแคทเชิงพาณิชย์ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-16 มีนาคมที่ผ่านมาโดยมีเกษตรกรและประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการอบรมเป็นจำนวนมาก